หนูนาถูกเมาส์นางเอกร้อยล้านดังแล้วหยิ่ง ลือสนั่นหนูนาอัพค่าตัวผู้จัดถอยหนีสู้ค่าตัวไม่ไหว เมากระฉ่อนหนูนาพึ่งมีดหมอแอบอัพสวย หนูนาสุดฮอตขึ้นแทนลูกรักผู้จัดเหยียดดาราเก่าตกกระป๋อง นี่คือภาพข่าวหลายๆหน้าที่ทำให้เราได้รู้จักกับเธอคนนี้ที่หน้าหนึ่ง ภาพและเนื้อหาที่ทำให้ใครๆเข้าใจว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงของหนูนาหนึ่งธิดาโสพล
หนูไม่ค่อยได้แบบว่า เครียดมากว่าเฮ้ยเขาจะมองเราแปลกไปไหมแล้วเขาจะมองเรายังไง เพราะว่าข่าวในด้านลบของหนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวของดาราทุกๆคนทั่วไป ไม่ใช่เกือบทุกคนทุก ๆ คนอย่างเช่น ดังแล้วอัพค่าตัวดังแล้วหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอเลยทำให้หนูรู้สึกแบบว่าไม่ได้ fail มากเท่าไหร่อะค่ะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ต้องเจอแบบนี้ เราทำตัวเราให้เป็นอย่างนี้เป็นแบบว่า friendly อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนเขาก็จะรู้เองว่าเราเป็นยังไงอะค่ะ
การถูกมองด้วยภาพมายาบนหน้าหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ทุกคนสนใจในความเป็นหนูนาหนึ่งธิดามาตลอด เมาให้แซดหนูนาทำเต๋อห่างพีค
ข่าวหนูนาโรแมนติกพี่เต๋อทำให้ห่างพี่พีคอะไรอย่างเงี้ยค่ะข่าวนี้เป็นข่าวที่ใครอ่านก็ตลกอะค่ะ ซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีไม่มีทางจริงแน่นอน คนจะรู้จักหนูนาหรือเปล่าแล้วไม่รู้จักเขาอ่านเขาก็ยังแบบว่า อะไรข่าวอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เต๋อกับพี่พีคเขารักกันมากอยู่แล้ว แล้วซึ่งหนูนากับพี่เต๋อพอเจอกันก็ไม่เคยแบบว่า ถ้าจะบอกว่าเอ้ยดูจากโมเมนต์โรแมนติกโมเมนต์โรแมนติกหนูนาพี่เต๋อมีไหมไม่เคยมีใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ซึ่งแบบว่าพี่เต๋อจะแกล้งอยู่ตลอดเวลา ส่วนใหญ่อยู่ด้วยกันจะเหมือนแบบว่าเด็กผู้ชายคุยกันมากกว่าแล้วชอบแบบว่าเอาเรื่องอะไรแปลกๆมาคุยกัน ซึ่งจะไม่ได้มีโมเมนต์โรแมนติกพูดจาหวานๆเพราะๆกันยังไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูนารับหลงเสน่ห์ณเดชน์พระเอกสุดฮอต
อืมหลงเสน่ห์ณเดชน์ <laughs> ข่าวนี้ อันนี้เพราะว่าหนูเนี่ยชอบผลงานของเขาค่ะ ความจริงหนูไม่ได้ชอบณเดชน์คนเดียวนะ หนูชอบเป็นคู่ หนูชอบมาเป็นณเดชน์กับยาย่าเจอก็ทีว่าโอ๊ยณเดชน์ยาย่าแล้วหนูจะเป็นคนที่ชอบดารามากค่ะ เป็นเป็นปลื้มดารามาก เป็นแบบว่านักแสดงที่ชอบนักแสดงอีกทีนึง ซึ่งหนูบอกว่าไปเจองานไหนอาจจะไม่ใช่ณเดชน์คนเดียวด้วย หนูชอบคนอื่นเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะเป็นประเด็นอันนี้ เพราะว่าหนูบอกว่าเวลาไปงานหนูจะชอบเจอดาราเยอะมาก หนูก็จะตื่นเต้น จะมีเพื่อนอีกคนนึงชื่อพราวก็จะตื่นเต้นแบบว่าเจอคนนู้นเจอคนนี้ก็เอ้ยตื่นเต้น เพราะว่าเหมือนเราจากที่เคยมาจากเป็นแฟนคลับคนทั่วไปเป็นแค่คนธรรมดา พอได้เข้ามาในวงการใหม่ๆ ก็จะแบบว่าตื่นเต้นกับทุกคนที่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอันนี้หนูชอบณเดชน์กับยาย่าเพราะว่าหนูดูเรื่องดวงใจอัคนี เรื่องนี้หนูรู้สึกว่าเคมีสองคนนี้เขาเข้ากันมาก พอดูแล้วทำให้รู้สึกแบบว่าเอ้ยเขินตามเขาไม่น่ารักจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ
หรือให้แซดหนูนาแอบกุ๊กกิ๊กสิงโต
มีด้วยเหรอคะกุ๊กกิ๊กสิงโต <laughs> ข่าวนี้ตกใจมีด้วยเหรอคะ หนูกุ๊กกิ๊กกับสิงโต หนูกับสิงโตเจอกันนับครั้งได้เลยค่ะ เจอกันครั้งแรกงานโรงพยาบาลรามา ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันเลยยังไม่ได้คุยกัน เจอกันครั้งที่สองนี่เป็นตัวแทนถือถืออ่า ไม่ใช่ตัวแทนถือธรรมจักรให้ธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่ายรูปด้วยกันแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่อยู่ที่มหาลัยก็ไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าหนูไปหนูก็กลับหนูก็ไม่เคยได้เจอสิงโตเลยอะค่ะ
หนูนาสุดฮอตขึ้นแท่นลูกรักผู้จัดเบียดดาราเก่าตกกระป๋อง
ลูกรักเหรอคะอันนี้รู้สึกดีใจนะคะที่มีคนคิดว่าเราเนี่ยได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่เพราะหนูรู้สึกว่าหนูถือว่าเป็นการที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสเรามากกว่าให้โอกาสที่จะให้ลองเราได้ทำอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นผลงานทางด้านภาพยนตร์หรือว่าผลงานทางด้านการแสดงละครหรือผลงานทางด้านเพลงนะคะผู้ใหญ่เขาให้โอกาสเรามาแล้วก็หนูว่าอยากจะรับตรงนี้ไว้เราเลยต้องทำให้เขาสมกับที่เขาคาดหวังได้มากกว่ายังไม่ถือว่าเป็นลูกรักอะไรขนาดนั้น
จริงๆก็รักน้องหนูนานะคะถามว่าเป็นลูกรักไหมรักค่ะเพราะว่าเพราะว่าน้องมีความสามารถตั้งใจทำงานแล้วก็คิดว่าให้เป็นเป็นตัวละครตัวไหนน้องทำได้ดีมากประกอบกับเอ่อการความสามารถทางการร้องเพลงซึ่งในละครเดี๋ยวจะฟังไปจะมีเรื่องของการร้องเพลงด้วยเพราะในเรื่องจะมีวงดนตรีค่ะก็คิดว่าได้ใช้ความสามารถน้องทั้งสองด้านคือการแสดงและการเป็นนักร้อง
ฮือฮาหนูนาเถ้าแก่เนี้ยถอยบ้านหรูสิบล้าน
เป็นเศรษฐี <laughs> ถอยบ้านสิบล้านไม่ใช่เงินสดหรอกค่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเราก็พยายามทำงานมาเพื่อที่จะเคยมีความฝันว่าหนูอยากจะซื้อบ้านให้แม่นะอะไรเงี้ยค่ะเราก็ทำงานมาแล้วก็อยากที่จะทำตามความฝันของตัวเองก็คือซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่มากกว่าค่ะส่วนใหญ่ซื้อบ้านหนูก็จะไม่ได้เป็นคนดูราคาว่าแม่สามสิบแปดล้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมีตังค์ถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ที่จะดูกำลังว่าเราเหมาะสมกับตรงไหนตอนนี้เรามีกำลังเหมาะสมที่จะสามารถซื้อขนาดนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าซื้ออะไรอย่างงี้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนจัดการค่ะ
ไร้หนุ่มข้างกายหนูนาถูกเมาเข้าชมรมเลสเบี้ยน
<laughs> ใช่ค่ะเมื่อกี้ก็คือมีค่ะมีคนถามว่าเป็นเลสเบี้ยนเหรอมีข่าวเป็นเลสเบี้ยนซึ่งตลกนะหนูเป็นเลสเบี้ยนเหรอคะหนูเป็นเลสเบี้ยนเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ยังไม่พร้อมมากกว่าค่ะซึ่งหนูยังเด็กนะไม่มีข่าวกับผู้ชายเนี่ยถูกแล้วนะไม่ใช่จะมีข่าวว่าแบบว่าจะเป็นหนูจะต้องมีข่าวกับผู้ชายถ้าหนูมีข่าวว่าหนูนากิ๊กคนนู้นกิ๊กคนนี้ทำไมยังเด็กอยู่เลยไปไปมีแฟนแล้วล่ะเอาก็ผิดอีกไม่มีข่าวเอาเป็นเลสเบี้ยนอีกอ้าวหนูควรจะยังไงดีคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูคิดว่าหนูดีแล้วนะการที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูยังเด็กอยู่เลยเพิ่งจะขึ้นปีหนึ่งจะรีบมีไปทำไมชีวิตเราต้องเจอคนอีกเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือข่าวในหลายๆหน้าที่ทำให้เราเข้าใจว่าคือตัวตนของหนูนาหนึ่งธิดาโสพล ซึ่งแน่นอนว่านอกจากข่าวเหล่านี้แล้ว เรื่องราวส่วนตัวของเธอโดยเฉพาะเรื่องราวเหล่านี้ก็คือเรื่องที่เข้ามาสร้างความสับสนให้กับคนอ่านไม่น้อย หนูนาถูกเมาส์นางเอกร้อยล้านดังแล้วหยิ่ง
นางเอกร้อยล้านดังแล้วหยิ่งดาราทุกคนก็มีข่าวดังและหยิ่งเหมือนกันนะคะ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ว่าพอมีใครมีกระแสขึ้นมาหน่อยก็ดังแล้วหยิ่งอีกแล้วมันอัพค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนแบบว่าทุกๆคนไม่ใช่ว่าใครจะต้องแบบว่า สวัสดีค่ะทุกคนอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาค่ะทุกคนบางทีแบบว่ากำลังคุยโทรศัพท์มือถืออยู่คนทักเราก็ไม่ได้ยินหรือบางทีเวลาใครทักมาเราไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบว่าก็ได้ว่าเอ้ยเราไม่ได้ยินที่เขาเรียกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะไม่ได้ดังและหยิ่งหรอกค่ะเพียงแต่ว่าช่วงนั้นเขาอาจจะไม่ได้ยินหรือว่าอาจจะกำลังทำอะไรอยู่ concentrate กับอะไรสักอย่างซึ่งเขายังไม่ได้แบบว่าไม่ได้ยินเสียงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้หยิ่งหรอกค่ะทุกๆคน
ลือสนั่นหนูนาอัพค่าตัวผู้จัดถอยหนีสู้ค่าตัวไม่ไหว
ข่าวนี้อันนี้หนูนาเป็นข่าวที่ว่าทุกคนเจออะค่ะพอใครมีชื่อเสียงขึ้นมาหน่อยทุกคนก็จะถูกเล่นข่าวว่าเอ้ยอัพค่าตัวซึ่งหนูนาคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางต้นสังกัดเขาจะเป็นคนจัดการให้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรับนู่นรับงานนี้ได้ค่าตัวเท่าไหร่หนูนาก็จะตอบอย่างเดียวว่าไม่รู้หรอกค่ะเพราะว่า เพราะว่ายิ่งหนูนาเป็นเด็กด้วย เขาก็จะเป็นคนจัดการให้อยู่แล้วและเรื่องเงินคุณแม่ก็เป็นคนเก็บให้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมากระฉ่อนหนูนาพึ่งมีดหมอแอบอัพสวย
พึ่งมีดหมออัพสวย ถ้าหนูพึ่งมีดหมอปุ๊บหนูคงสวยกว่านี้นะคะ <laughs> ทุกคนอาจจะชอบบอกว่าขนาดบางทีก็เสียใจนะข่าวนี้คนที่รู้จักกันมาตั้งนานญาติๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆคุณแม่บอกว่าเอ้ยนี่หนูนาไปทำจมูกมาหรอไปทำอย่างงู้นอย่างนี้มาหรอเราก็ เห็นหนูมาตั้งแต่เด็กๆนะคะยังหาว่าเราไปทำอย่างงู้นอย่างนี้มาเลยคือก็บอกก็น่าเปลี่ยนอะคนเราจากโตขึ้นทุกคนเห็นหนูจากป หก มามหนึ่งมสองมสามแล้วขึ้นมาปีหนึ่ง ก็ต้องเปลี่ยนนะคะแล้วหนูตัดทรงผมมันก็เปลี่ยนอยู่แล้วอะลองให้หนูยกยกหน้ามาขึ้นทุกอย่างหน้าหนูก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหนูไปพึ่งมีดหมอมาจริงๆจมูกหนูคงไม่ได้แบนแหนบขนาดนี้หนูคงจะทำให้ตัวเองสวยขนาดนี้สวยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดหนูไปศัลยกรรมหนูคงทำให้ขาหนูเล็กก่อนอันดับแรกก่อนที่จะมาทำอย่างอื่น
นี่คงจะเป็นข่าวในอีกหนึ่งหน้าที่ถูกสนใจในความเป็นหนูนาหนึ่งธิดาโสพล เนื้อหาเรื่องส่วนตัวที่ต้องถูกเปิดออกให้ทุกคนได้อ่านอย่างสนใจในหน้าหนึ่ง
ก็บางทีก็รู้สึกอยากมีที่ว่างบ้างนะคะให้แบบว่าเอ้ยนี่คือที่ส่วนตัวของฉันนะและนี่คือที่แบบว่าให้ทุกคนได้รู้จักเราในบุคคลสาธารณะแต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้สิ่งหนึ่งที่เราเสียไปก็คือเวลาส่วนตัวออกจากบ้านนี่คือการทำงานแล้วเราเจอผู้คนนี่คือเราต้องทำงานตลอดเวลาเจอคนนู้นเจอคนนี้ทุกคนต้องมีแบบว่า ได้ดูตลอดเวลาจะต้องจับตามองเราตลอดเวลาอย่างบางคนที่มีอคติกับเราตั้งแต่ต้นเขาก็จะมองแต่เราไม่ดีไม่ดีไม่ดีตั้งแต่ต้นหรือว่าบางคนที่แบบว่าพยายามเข้ามาแล้วพยายามเปลี่ยนมุมมองกับเราหรือว่าคนที่มองเราดีตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมองเราเราต้องทำใจยอมรับให้ได้ว่ามันมีทั้งคนรักแล้วก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา
ช่วงหน้าเราจะพาคุณไปพบกับตัวตนที่แท้จริงของเธอคนนี้ที่หลายคนอาจไม่เคยได้รู้ ได้เห็นหรือแม้แต่สัมผัส
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ใน ลิฟท์ที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะ เขาว่ากันว่ามีคนเดินเข้ามา เราก็เตรียมตัวไปงานต่อไปกันดีกว่านะคะ ตึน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 ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่ต้องออกจากบ้าน เป็นคนสบายอะค่ะ ง่ายๆ สบายๆเลยอะส่วนใหญ่ภาพต่างๆที่เห็นในทีวีจะให้ตัวตนของเราสักประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของผู้หญิงคนนี้ได้ ช่วงหน้า